เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พันตำรวจเอกนิคม พลประสิทธิ์ ผู้กำกับการ ตชดสี่สิบสอง ค่ายศรีนครินทรา อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดเผยว่า เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นายธีรยุทธชูแก้ว หรือฉายา เสือมุ่ยร่อนพิบูล หรือมุ้ยสวนเหล่า อายุ สามสิบเก้า ปี และเป็นน้องชายของนายยุทธนาชูแก้ว อายุ สี่สิบหก ปี หรือเสือเลี่ยมทุ่งโพ มือปืนรับจ้างอันดับต้นๆ โดยเสือมุ่ยเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ และก่อคดีมาอย่างโชคโชน ซึ่งสายข่าวรายงานว่า ซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมสวนผลไม้ ไม่มีเลขที่บ้านต้นก่อ หมู่แปด ตำบลร่อนพิบูล อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมกับเสือแดง ควรแดง สมุนคู่ใจ ซึ่งมีคดีติดตัวหลายคดีเช่นกัน จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมอาวุธครบมือ เข้าตรวจสอบ และจับกุมเสือมุ่ย และเสือแดง ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมกระท่อม ปรากฏว่า เสือมุ่ยและเสือแดง เกิดไหวตัว รีบวิ่งเข้าหาที่กำบัง ก่อนเปิดฉากระดมยิงใส่เจ้าหน้าที่ อย่างถี่ยิบ ขณะที่ตำรวจปักหลักยิงต่อสู้เช่นกัน เสียงปืนจากการปะทะ ดังสนั่นหวั่นไหว นานประมาณ ห้า นาทีจึงสงบลง โดยเสือมุ่ยและเสือแดง ได้ใช้ความชำนาญพื้นที่ แหวกวงล้อมหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามจับกุมเสือมุ่ยกับเสือแดงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา พลตำรวจตรีถาวร แสงฤทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ได้รับรายงานจาก พันตำรวจเอกโกสิทธิ์กาญจนโกมล ผู้กำกับการสภ.นาสัก อำเภอสวี ว่าเกิดเหตุตำรวจวิสามัญคนร้าย ซึ่งเป็นมือปืนสำคัญอันดับหนึ่ง ของเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบน เสียชีวิตพร้อมลูกสมุนสองศพ และบาดเจ็บหนึ่งราย ในพื้นที่หมู่ที่สาม ตำบลขาค่าย อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ที่เกิดเหตุต้องเดินทางด้วยรถยนต์โฟร์วีล ขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น เป็นถนนลูกรัง สองข้างทางเป็นหุบเหวสูงลึกอันตราย และคดเคี้ยวขึ้นลงตามสันเขา อันห่างจากถนนใหญ่เพชรเกษมกว่า สามสิบ กิโลเมตร และต้องเดินเท้าอีกกว่า หนึ่ง กิโลเมตร พบบ้านลักษณะเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆ อยู่บนเชิงเขาสูง เจ้าหน้าที่พบศพทราบชื่อคือ นายธีรยุทธ์หรือเสือมุ่ยชูแก้วอายุ สี่สิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้า หมู่ แปด ตำบลร่อนพิบูล อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช นายณัฐพลสุขทนัง อายุ สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับสี่ หมู่ สาม ตำบลเขาค่าย อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ทั้งสองศพถูกยิงที่ศีรษะใบหน้า และตามลำตัวหลายนัด ด้วยกระสุนปืนหลายชนิด เสียชีวิตอยู่ในหุบเขา ห่างจากกระต๊อบที่หลบอาศัยกว่า หนึ่งร้อย เมตร และมีผู้บาดเจ็บขาซ้ายหักหนึ่งคน จากการวิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่ ลงไปที่เชิงเขา ทราบชื่อคือ นายเอกนันท์ พันธุมาศ อายุ ยี่สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า ทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลเขาค่าย อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เจ้าหน้าที่ตรวจยึดของกลางคนร้าย มีอาวุธปืน เอ็ม สิบหก หนึ่งกระบอก พร้อมแมกกาซีน สาม อัน พร้อมกระสุนจำนวนหนึ่ง ลูกระเบิดสังหาร เอ็ม ยี่สิบหก จำนวนสองลูก ปืนสั้นขนาด เก้า มอ มอ หนึ่งกระบอก ปลอกกระสุนทั้งของคนร้าย และเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่ง จึงรวบรวมไว้เป็นของกลาง พลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดชุมพร เปิดเผยว่า เหตุการณ์ดังกล่าว ได้รับการประสานงานจากพลตำรวจตรีณพันธ์วุฒิ เยี่ยมสงวน ผู้บังคับการ สืบสวนภาคแปด มีคนร้ายรายสำคัญ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด ซึ่งเป็นคนร้ายที่ต้องการตัวอย่างมาก หลบหนีเข้ามากบดานอยู่ในพื้นที่ หมู่ที่สาม ตำบลเขาค่าย อำเภอสวี จึงได้ส่งพันตำรวจเอก เทพนม สุวรรณรัตน์ ผู้กำกับการ สืบสวนสาม กองบังคับการ สืบสวนภาคแปด พร้อมตำรวจชุดสืบภาคแปด เข้ามาประสานงานกับตำรวจสภ.นาสัก ได้วางแผนและเดินเท้าขึ้นไปปิดล้อม บ้านที่ใช้หลบอาศัยของคนร้าย ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา ระหว่างปิดล้อมจะเข้าจับกุม คนร้ายที่ได้ระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เกิดไหวตัวทัน และคว้าอาวุธปืนสั้น และอาวุธปืนสงคราม วิ่งกระโจนหนีลงไปในเชิงเขา พร้อมยิงเปิดทางต่อสู้กับตำรวจ แต่ไม่นานก็ถูกตำรวจที่ปิดล้อม เตรียมพร้อมตามยุทธวิธีอยู่แล้ว ยิงสวนกลับไป จนทำให้นายธีรยุทธ ชูแก้ว หรือเสือมุ่ย และสมุนคือ นายณัฐพลสุขทนัง เสียชีวิต ส่วนลูกน้องอีกคนคือ นายเอกนันท์พันธุมาศ ขณะวิ่งกระโจนหนีเจ้าหน้าที่ ตกลงไปในเชิงเขา ทำให้ขาขวาหัก ไปไหนไม่รอด จึงถูกจับกุมตัวไว้ได้ พลตำรวจตรีถาวร กล่าวต่อว่าสำหรับนายธีรยุทธหรือมุ่ยชูแก้ว เป็นมือปืนอันดับหนึ่งตามหมายจับของตำรวจภูธรภาคแปด มือปืนเบอร์หนึ่งของภาคใต้ก่อเหตุมาอย่างโชคโชนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีหมายจับคดีฆ่าคนตายโดยเจตนาสี่หมาย และหมายจับคดีแหกคุกที่เรือนจำนครศรีธรรมราช และมีประวัติพัวพันการก่ออาชญากรรมอีกหลายคดี นอกจากนี้ เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น นายธีรยุทธพร้อมสมุน ยังได้ยิงปืนแหกด่านตรวจในท้องที่สภ.นาสักหลบหนีไปได้ ซึ่งนายธีรยุทธมือปืนอันดับหนึ่งตามหมายจับได้หลบหนีมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพร และได้เมียเป็นพนักงานขายรถยนต์บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร และหลบหนีไปอาศัยอยู่บนเขาใกล้กับที่ดินทำสวนทุเรียนของเมีย ในตำบลเขาค่ายอำเภอสวีจังหวัดชุมพร โดยมีลูกน้องเป็นสมุนรับใช้สองคน คือนายณัฐพล ที่ถูกวิสามัญเสียชีวิตพร้อมกัน และนายเอกนันท์พันธุมาศ ที่วิ่งหลบหนีตำรวจจนขาขวาหักกระทั่งชุดสืบสวนของสภ.นาสักและชุดสืบสวนของกองกำกับการสืบสวนภาคแปดสืบจนรู้แหล่งที่อาศัยกบดานของกลุ่มคนร้ายดังกล่าวจนมีการวางแผนปิดล้อมจับกุมแต่คนร้ายไหวตัวหลบหนีและยังยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วยอาวุธสงครามจึงวิสามัญฆาตกรรมในที่สุด ถือเป็นการปิดฉากมือปืนอันดับหนึ่งตามหมายจับไปได้อีกหนึ่งราย ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ